ก็เห็นด้วยค่ะ ก็คิดว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ถ้าทำได้เนาะ อาจารย์คิดว่าเป็นโครงการที่ดีแต่ทีนี้เนี่ยเวลาทำถ้าเราเริ่มต้นจากกลุ่มเราถ้ามันสามารถทำแล้วขยายผลออกไปได้ มันก็น่าจะมีประโยชน์ถึงมันช่วยลดขยะด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าได้ออกมามันก็มีประโยชน์เอาไปทำประโยชน์ต่อไปได้ แล้วเราพวกเราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จากที่ไม่ค่อยว่างอยู่แล้ว
ครับพี่คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะพี่เห็นด้วยกับโครงการนี้อยู่ เพราะว่าการทำน้ำหมักชีวภาพ มันทดแทนสารเคมีได้ที่ใช้สำหรับมา ทำความสะอาดหรือว่ามาอ่าเป็นปุ๋ยหมักอะไรอย่างนี้นะ
น้องเล่าเนาะก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งมากๆเลยแหละหนึ่งก็คือ เอ่อเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากด้วยเนาะเป็นแค่ แค่อาจจะมีค่าหัวเชื้อแล้วก็ยัง มีการนำเศษผลไม้เศษผักที่เหลือใช้ที่เราไปขอจากเอ่อ แม่ค้าหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ยก็ช่วยเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเราด้วยแล้วก็เป็นการลดเศษขยะที่ก็เหมือนเอาเศษอาหารมาสร้างประโยชน์สร้างน้ำหมัก แล้วที่สำคัญก็คือเมื่อผลผลิตที่เราทำได้แล้วเนี่ยเรายังนำไปแจกจ่ายให้กับเอ่อ ให้กับแม่บ้านหรือว่าให้กับเอ่อเกษตรกรหรือว่า
ก็ก็เห็นด้วยครับเพราะว่าขยะ ทีนี้ขยะมันก็เยอะนะครับไม่รู้มันจะเอาไปทิ้งที่ไหนกันไงแบบเก็บไว้ก็เน่าเสียน้ำเน่าอะไรเงี้ยเอามาทำประโยชน์แบบช่วยสังคมอะไรดีกว่าครับดีกว่าเอาไปทิ้งเสียหายต้องเสียงบประมาณในการกำจัดขยะอีกอะไรประมาณเนี้ยครับช่วยชาติพัฒนาประเทศครับครับผม
นะครับก็เห็นด้วยกับโครงการทำน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพ อี เอ็ม นะครับก็ นะครับก็ มันก็เป็นเหมือนการนำเศษอาหารที่ เศษผลผักผลไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็คือก็นำมา ทำปุ๋ยหรือว่า ใช้ก็ทำความสะอาดพวกห้องน้ำอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าโครงการนี้ควรที่จะรับการ ต่อยอด
ผลดีแล้วก็ ช่วยให้ ลดสิ่งปฏิกูล อย่างเนี้ย บำบัดน้ำลงน้ำเสียได้เป็นผลดีสรุปแล้วว่าดี
ก็พี่ก็คิดว่าก็ดีนะเป็นการลดพวกเศษเศษอาหารใช่ไหมที่ไม่ได้ใช้ดีกว่าที่จะปล่อยให้มันเน่าเสียเน่าเป็นมลพิษ
ด้วยค่ะ เพราะว่าน่าจะช่วยลดต้นทุนในการซื้อพวกผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดต่างๆ
จะได้ช่วยลดปริมาณขยะครับผม แล้วก็สามารถเช็ดโต๊ะใช้ล้างห้องน้ำอย่างนี้ได้ครับ
ช่วยแก้ปัญหาขยะที่เน่าเสียนะครับทำแบบชุมชนแล้วก็สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดีนะครับ ในเรื่องการลดต้นทุนประหยัดงบประมาณแล้วก็ยังทำให้พวกเศษอาหารที่เหลือใช้อะค่ะมาก่อให้เกิดประโยชน์ แต่มีข้อติดนิดนึงก็คืออยากจะรู้ว่า กลิ่นนะคะ เรื่องกลิ่นนะคะคือสามารถทำให้น้ำหมักอันนี้มีกลิ่นได้เลยไหมโดยไม่ต้องใช้อันอื่นมาดักต่อ ก็คือทำให้กลิ่นมันหอมไปเลยค่ะ สามารถเอาไปเช็ดทำความสะอาดได้เลย ไม่ทำให้มันมีกลิ่นที่แบบเราเราเราดมแล้วเราโอเคอะ